สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมน้ำพริกเรื่องเล็กจาก Channel Namprik Story นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Kilominx ลูกเล็กแบบนี้ ส่วนมือขวาของผมลูกนี้เป็น megaminx นะครับ ที่ผมเคยแนะนำการเล่นไปแล้ว ขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าการเล่นเจ้าลูกใหญ่ลูกนี้ ถ้าให้อิงตามสูตรที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ก็อาจจะมีหลายสูตรอยู่พอสมควร แต่พอได้ลองมาเล่นลูกเล็กดูบ้างนะครับ บอกเลยว่าใช้สูตรน้อยมาก คือดึงสูตรหลักๆจากลูกใหญ่มาแค่2สูตรเท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครที่กำลังชั่งใจนะครับ ระหว่าง2ลูกนี้ ถ้าแค่อยากเล่นสนุกสนุกขำๆนะครับ ผมแนะนำเจ้า Kilominx ดีกว่านะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำคือทำด้านขาวให้เต็มก่อน นั่นคือเป้าหมายแรกนะครับ ที่เราจะทำกัน ดังนั้นผมก็จะนำชิ้นที่มีสีขาวประกอบนะครับ มาไว้ด้านบนอย่างน้อย1ชิ้น แบบนี้ที่เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่เหลือผมจะได้สาธิตให้ครบนั่นเองนะครับ และในขั้นตอนนี้เมื่อทำเสร็จแล้วด้านข้างจะถูกต้องตามไปด้วยนะครับ ในขั้นตอนการเล่นนะครับ ผมจะมองด้านเรียบนะครับ เข้าสูตรให้เพื่อนๆสังเกตตามไปด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากได้ขาว1ชิ้นมาไว้ด้านบนแล้ว หากทำมือลักษณะนี้ สิ่งที่ผมจะทำคือ บิดชิ้นสีขาวด้านบนนะครับ ไปไว้ที่นิ้วชี้ขวา ตอนนี้ถ้าเราไม่ยกรูบิกขึ้น การมองจากมุมนี้เพื่อนๆจะมองเห็นได้แค่2สี เช่นตอนนี้สีขาวเขียว และนั่นคือชิ้นที่ผมต้องหามาเพิ่ม เมื่อเจอแล้วเราต้องนำชิ้นดังกล่าวนะครับ ไว้ที่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนิ้วโป้ง ลองหาดูนะครับ โอเคครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ขาวเขียวที่ผมต้องการ ผมจะบิดขึ้นไปด้านเรียบนะครับ วางรูบิกเอาไว้แบบเดิม ตอนนี้ชิ้นที่ผมจะเล่นอยู่หน้าผมแล้ว ถ้าขาวชิ้นบนอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับ ก็เลื่อนเข้ามาที่นิ้วชี้ขวามือด้วยนะครับ เริ่มสูตรเลยนะครับ นั่นคือ บิดแกน R ลงหรือแกนขวานั่นเอง บิด1ครั้งพอนะครับ จากนั้นบิดชิ้นที่อยู่หน้าเรานะครับ เข้าไป ถ้าสีขาวต่อเรียงสวยงาม ให้บิดแกนขวาขึ้นเป็นอันเรียบร้อยนะครับ บิดไปเก็บไว้ที่นิ้วชี้ขวามือนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะต้องหาสีใดต่อไป และนำเพื่อนของมันมาไว้ที่หน้าเราเหมือนเดิม ผมต้องการหาขาวม่วงนะครับ เป็นตำแหน่งด้านเรียบพอดีนะครับ ดังนั้นถ้าผมทำมือแบบนี้ ผมก็ควรจะย้ายชิ้นที่อยู่ด้านบนมาที่นิ้วชี้ขวามือใช่ไหม เมื่อพร้อมแล้วเริ่มสูตรได้เลยนะครับ บิด R ลงมา บิดชิ้นที่อยู่หน้าเราเข้าไป เรียงต่อสวยงามแล้วบิด R ขึ้น จากนั้นนำไปไว้ที่นิ้วชี้ขวามือทันทีนะครับ ผมก็จะมองเห็นขาวเหลือง และเริ่มมองหาเพื่อนของมันนะครับ เจอแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าวางลูกลงไป ชิ้นที่หามาได้จะอยู่หน้าเรียบนะครับ จัดตำแหน่งก่อนเล่นให้พร้อม เริ่มสูตรครับ แต่รอบนี้ไม่ได้ต่อสวยงามนะครับให้บิดไปทางขวาอีกหนึ่งครั้งก่อนที่จะเก็บ R ขึ้น เริ่มใหม่อีกครั้งนะครับนำมาไว้หน้าเรียบ พร้อมแล้วนะครับเริ่มสูตรอีกครั้งครับ ถ้าไม่ต่อเรียงนะครับบิดไปด้านขวาอีกหนึ่งครั้งก่อนที่จะบิด R ขึ้นเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับนำมาไว้หน้าเรียบ ขาวเหลืองนะครับ เรียงต่อสวยงามแล้วจากนั้นบิด R ขึ้นเป็นการจบสูตรบิดไปไว้ที่นิ้วชี้ขวานะครับนั่นคือขาวน้ำเงินหาอีกชิ้นมาไว้หน้าเราแต่บังเอิญนะครับตอนนี้มันอยู่ตรงนี้พอดี ไม่ต่อเรียงบิดไปขวาอีกหนึ่งครั้ง นำมาไว้หน้าเราอีกครั้งนะครับ ไม่ต่อเรียงบิดไปขวาอีกหนึ่งครั้ง จบสูตรด้วย R ขึ้น ทำซ้ำอีกครั้งนะครับ R ลงนะครับ เรียงแล้วบิดขึ้นเก็บเลย แล้วก็จะได้หน้าขาวเต็มหนึ่งหน้าแบบนี้พร้อมกับด้านข้างนะครับที่สีเรียงต่อสวยงาม และเมื่อได้สีขาวเต็มแล้วผมจะวางสีขาวลงด้านใต้ วางลงไปเลยนะครับ การมองในขั้นตอนนี้นะครับก็ยังคงมองด้านเรียบเหมือนเดิมนะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้พยายามจับรูบิคให้เหมือนผมเพื่อที่จะได้ไม่งงนะครับในขั้นตอนต่อไปผมจะจับรูบิคในลักษณะนี้ให้ด้านใต้ลูกนะครับพลิกขึ้นมาเล็กน้อยเราจะมองเห็นขอบสีตอนนี้คือเหลืองน้ำเงินผมจะมองหาเพื่อนของมันนะครับนำมาวางไว้ด้านบน เหลืองน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ผมต้องบิดไปด้านบน โอเคนะครับตอนนี้ชิ้นที่เราจะเล่นนะครับอยู่ด้านบนแล้วจำได้ไหมครับว่าในขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้มองด้านเรียบนะครับ จากนั้นลองทำมือแบบผม สมมุติเราแบ่งด้านล่างเป็นสองฝั่ง เราจะเห็นว่าน้ำเงินอยู่ฝั่งขวาและเหลืองอยู่ฝั่งซ้าย ผมจะใช้นิ้วโป้งแตะที่ฝั่งขวาจากนั้นนิ้วชี้ของผมนะครับจะนำไปแตะที่ด้านบน นั่นคือตำแหน่งเตรียมสูตรดังนั้นผมต้องบิดชิ้นน้ำเงินเหลืองมาที่นิ้วชี้ขวาเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าที่นิ้วชี้ของเราสีที่เราแตะโดน ต้องเป็นสีเดียวกับนิ้วโป้ง แบบนี้จากนั้นบิดแกนข้างหน้าเรานะครับลงไปได้เลย เมื่อบิดลงไปสีนั้นจะต่อเรียงกันพอดีแบบนี้นะครับเยี่ยมไปเลย ไปดูหน้าต่อไปนะครับแบ่งครึ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับน้ำเงินแดงนะครับแน่นอนเราต้องนำสีน้ำเงินแดงนะครับไปวางไว้ด้านบนก่อนใช่ไหมบิดไปไว้ที่ตำแหน่งนิ้วชี้ทันทีจากหลักการที่ผมบอกนะครับโป้งกับชี้ต้องแตะโดนสีเดียวกันแบบนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นบิดแกน F นะครับหมุนลงไปได้เลย หน้าต่อไปนะครับด้านนี้คือแดงเขียวเราจะหามาใส่ตรงนี้นะครับโดยการนำแดงเขียวนะครับไปไว้ด้านบนก่อน เจอแล้วนะครับ หลักการเดิมเลย โป้งแตะฐานขวา นิ้วชี้ต้องแตะโดนสีเดียวกันนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งใจนะครับ หากเราไม่แก้ไขเมื่อบิดลงไป สีก็จะไม่ต่อกันนะครับ โอเค ดังนั้นหากเจอกรณีแบบนี้เราควรจะแก้ไขก่อนนั่นเอง เริ่มจากบิดชิ้นเจ้าปัญหานะครับ ไปทางด้านซ้าย1ครั้ง เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้ ด้านขวานะครับ ไม่สับสนนะครับ ทีนี้ให้บิดแกน F นะครับ หรือแกนที่อยู่หน้าเรา1ครั้ง ตามเข็มนาฬิกา จะเห็นว่าชิ้นที่เราต้องการนะครับ มีการพลิกสลับด้านแล้ว เตรียมใช้หลักการเดิมได้เลย แตะสีเดียวกันแล้ว เราก็บิดแกน F นะครับ ลงไปได้เลย เรียงต่อสวยงามนะครับ หน้าต่อไปแบ่งเป็นเขียวม่วง มองหาเขียวม่วงอีกชิ้นไปไว้ด้านบนก่อนนะครับ อยู่นี่แล้ว ให้สังเกตด้วยนะครับว่าหากเราบิดออกมาอาจไปทำให้ชิ้นอื่นหลุดออกมาด้วย ผมจะต้องนำเขียวม่วงออกไปก่อนนะครับ จากนั้นเก็บชิ้นเดิมเข้าที่แบบนี้เลย ม่วงเขียวนะครับ ข้างล่างเราแบ่งครึ่ง จากนั้นใช้หลักการครับ โป้งแตะโดนม่วง ดังนั้นนิ้วชี้ต้องแตะโดนสีม่วง แบบนี้ยังผิดใช่ไหมครับ บิดยูไปทางด้านซ้าย1ครั้ง เราจะไม่บิดแกนบนไปทางขวา แต่ทำการบิดแกน F ตามเข็มนาฬิกา1ครั้ง ตอนนี้สีม่วงพลิกหงายขึ้นแล้วนะครับ ใช้หลักการเดิมเลยครับ โป้งแตะชี้แตะสีเดียวกันนะครับ บิดแกน F ลงได้เลย เรียบร้อยนะครับ หน้าต่อไปแบ่งครึ่งได้เป็นม่วงกับเหลือง แน่นอนครับ มองหาสีม่วงเหลืองไปไว้ด้านบนก่อน อยู่ด้านบนแล้ว โป้งแตะเหลือง ชี้ต้องแตะเหลืองเหมือนกันนะครับ จากนั้นบิดแกน F เก็บได้เลย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค เป็นอันครบทุกด้านนะครับ และเงื่อนไขในการเล่นขั้นตอนต่อไปนี้ ผมแนะนำให้พยายามจินตนาการนะครับ มองรูบิคให้เป็นหัวสิงโตนะครับ โดยมี2ตา ด้านบนคือศีรษะ 2 ตา 1 จมูกแบบนี้ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นคิ้วอะไรก็จินตนาการไปนะครับ เราจะหันหน้ามองรูบิคในลักษณะนี้ สิ่งที่ผมจะทำในขั้นตอนนี้คือแก้จมูกให้ถูกสี จมูกตรงนี้นะครับ ควรเป็นสีเหลือง ไม่ต้องสนใจว่าด้านอื่นเป็นสีอะไรนะครับ โฟกัสไปเลยนะครับว่าชิ้นไหนมีสีเหลืองก็คือชิ้นนั่นแหละ นำชิ้นดังกล่าวนะครับ ไปไว้ด้านบน เหลืองอยู่ตรงนี้ การจะบิดออกนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ชิ้นอื่นอาจจะหลุดออกมาด้วย ผมจะบิดไปไว้ด้านบน จากนั้นบิดหลบออกไป และไม่ลืมที่จะเก็บชิ้นที่หลุดออกมานะครับ เก็บเข้าที่เดิมของมันด้วยนะครับ โอเคครับ จากนั้นหันกลับไปมองด้านที่เราจะเล่น นั่นคือด้านที่มีจมูกสีเหลืองใช่ไหม มองตานะครับ มองเป็นรูปหัวสิงโต จากนั้นนำชิ้นที่เราจะเล่นนะครับ มาไว้ที่นิ้วชี้ขวา หรือคิ้วขวาตามที่เราจินตนาการนะครับ แบบนี้เลย เมื่อเตรียมพร้อมแล้วนะครับ วิธีเล่นคือ บิดตาซ้ายขึ้น1ครั้ง จากนั้นแกนบนหรือแกน U ไปทางด้านซ้าย1ครั้ง ถ้าสีที่เรานำมาไม่ต่อเรียงแบบนี้ ให้บิดแกนบนนะครับ ไปทางด้านซ้ายอีก1ครั้ง จากนั้นบิดตาซ้ายกลับลงมาเก็บเป็นอันจบสูตรนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย เริ่มเล่นใหม่อีกครั้งนะครับ เก็บชิ้นที่เราจะเล่นไว้ที่นิ้วชี้ขวาหรือคิ้วขวา จากนั้นเริ่มสูตร บิดตาซ้ายขึ้น1ครั้ง แกนบนหรือแกน U ไปทางด้านซ้าย1ครั้ง ถ้าต่อเรียงกันแล้ว จบสูตรด้วย L ลงทันที เราก็จะได้1ด้านที่ต่อเรียงเต็มแบบนี้นะครับ พลิกมาหน้าถัดไป ด้านนี้คือสีน้ำเงิน มองหาแล้วนำไปไว้ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนแล้ว หันด้านน้ำเงินนะครับ เข้าหาตัวเรา มองให้เป็น2ตาเอาไว้ นำชิ้นที่ได้มาเตรียมสูตร เริ่มสูตรนะครับ แกน L ขึ้น1ครั้ง แกน U ไปทางด้านซ้าย1ครั้ง ถ้าไม่ต่อเรียงบิดแกน U ไปทางด้านซ้ายอีก1ครั้ง จบสูตรด้วย L ลง โอเคนะครับ เริ่มใหม่อีกครั้ง จัดตำแหน่งก่อนนะครับ ก่อนเริ่ม มองให้เป็น2ตานะครับ จากนั้นแกน L ขึ้น1ครั้ง แกน U ไปทางด้านซ้าย1ครั้ง ถ้าไม่ต่อเรียง บิดแกน U ไปทางด้านซ้ายอีก1ครั้ง จบสูตรด้วย L ลง โอเคนะครับ ยังไม่มีชิ้นไหนเสียหายนะครับ ใช้หลักการเดิมได้เลย จัดตำแหน่งก่อนเริ่ม พร้อมแล้วเริ่มสูตรครับ เรียงต่อสวยงาม จบสูตรด้วย L ลง เราก็จะได้ด้านที่เต็มครบเพิ่มมาอีกหนึ่งด้านนะครับ ด้านนี้ก็คือสีแดง มองหาแล้วเก็บไว้ด้านบนเลย มือใหม่ที่เริ่มเล่นนะครับ อาจหาสีที่ต้องการไม่เจอหรือหมุนรูบิกจนสับสนไปเองนะครับ ผมแนะนำว่าให้วางรูบิกไว้แบบผมก่อน มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ การสับสน โอเคนะครับ ตำแหน่งนี้ มองตารูบิกนะครับ จัดเตรียมให้พร้อม เริ่มสูตรครับ L ขึ้น U ไปทางซ้าย ไม่ต่อเรียงบิด U ไปทางซ้ายอีกหนึ่งครั้ง จบสูตรด้วย L ลง จัดเตรียมอีกครั้ง แล้วเริ่มสูตรอีกครั้งนะครับ ผิดนะครับ จัดเตรียมอีกครั้ง แล้วเริ่มสูตร ต่อเรียงแล้วจบสูตรด้วย L ลง หน้าต่อไปจมูกเขียว จัดเตรียมชิ้นที่เราจะเล่นนะครับ เริ่มสูตรเลย ต่อเรียงแล้วบิด L เก็บ เรียบร้อยนะครับ หน้าต่อไปจมูกม่วงนะครับ อยู่ด้านบนแล้วเตรียมตัวนะครับ เข้าสูตรเลย L ขึ้น U ไปทางซ้าย ต่อเรียงแล้ว L ลง เรียบร้อยนะครับ ขาวยังอยู่ครบ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ชั้นบนแบบนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันในวิดีโอที่2นะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ